เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เธอหลังเข้า
ว้า
อุ้ยอะไรอ่ะ
จริงเหรอ
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ และวันนี้ก็อยู่กับผมไว้ครับ
บีค่ะ
ย่าวันนี้พวกเราสองคนนะครับ ก็มาอยู่กันใน Minecraft S เอ๊ะ Minecraft Backroom Party
อิฮิ
ครับผมวันนี้อุ้ยมีชุดด้วยฮะ มีชุดด้วยเป็นไงนี
แอร์เป็นไงเขียนเองกับมือหึ
่ เดี๋ยว เดี๋ยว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 คือใส่ชุดกันรังสีอย่างดี
อ่า
แล้วไม่ปิดหน้า
เดี๋ยวมองไม่เห็น
แล้วมันจะกันกัมมันตรังสีได้ยังไงเล่า
ก็มันกำมัดตะตะตะระตุตุตะระตุตุตะระตุถึง
โอเคครับผมหมดนี้นะฮะมาดูกันมีคำเตือนนะฮะมีเนื้อหาที่ค่อนข้างน่ากลัวมีการแบร่แบร่เกิดขึ้นนะฮะมีเสียงแปลกๆเสียงเซอร์ราวที่ทำให้เรากลัวแล้วก็มีเสียงแสงที่มันแบบผึบๆใครที่มีอาการแบบมึนเมาก็ไม่ควรที่จะเล่นนะครับก็ในแบบนี้ก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆนานานะครับจะมีขวดยาตัวนี้นะฮะ
อ่ะ
เอ็น ดับเบิลยู ขวดขวดฟ้าเนี่ยเป็นแอลมอนขวดฟ้านะครับจะทำให้เราวิ่งเร็วแล้วก็ขวดเนี้ยอันนี้ผมไม่มั่นใจนะว่าทำอะไรได้เพราะผมไม่ค่อยสังเกตรูปแล้วผมมองไม่ออกมันคืออะไรอะเธอ
อืม มันคือปลาหมึกแล้วก็ขวดนมสะสมปลาหมึกให้ครบหกชิ้นคุณจะได้รับขวดนม
ไม่ ไม่ใช่ให้ดูข้างล่างเห็นไหมเขาชี้ไปข้างล่างเขาบอกว่าสถานะอยู่ข้างล่างอาจจะเป็นเลือดปะ
สะสมให้ครบหกอันคุณจะได้เข้าไปสู่ห้องอะไรตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
โอ้ยมั่วเลยแล้วก็อันนี้นะครับเป็นก้อนสีดำๆนะฮะไม่รู้ว่าใช้ทำอะไรเหมือนกันนะดูจากรูปแล้วก็ยังไม่เข้าใจอันนี้เป็น เหมือนถ่านหรือเปล่าฮะถ่านบวกกับถ่านลบฮะเท่าที่ดูนะ
อ๋อเขารู้แล้วเธออันเนี้ยคือทำให้วิ่งไวใช่ไหม
อ่ะฮะ
และอันเนี้ยทำให้อิ่มเห็นเธอเห็นกระดูกปะกระดูกไก่ข้างล่างอ่ะ
อ๋อคือกินแล้วเพิ่มเลือดเพิ่มอาหาร
ใช่เพิ่มอาหาร
โอเค เข้าใจแล้วโอเคครับต่อไปอ๋อมาร์คผิดถูกแน่เลยอ่ะแสดงว่าต้องมีด่านที่ทำให้เราแบบว่าเอาอุปกรณ์ไปวางแล้วก็เฮ้ยตรงนี้ไม่ใช่นะเราก็วางไว้เราจะได้ไม่งงอะไรประมาณเนี้ย
ใช่เหรอ
ใช่
แน่ใจนะ
แน่ใจคุณพร้อมไหมครับวันนี้
ออกฉันพร้อมตั้งแต่หนึ่งวิที่แล้วเมื่อกี้ Go
ไป อุ้ยเอ้ยอุ้ยโคตรเจ๋ง
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยตกใจตกใจ นึกว่าเสียงข้างนอกเมื่อกี้ เอาละฮะกระดิ่งดังขึ้นแล้วได้เวลาที่เราจะเข้าห้องเรียนแล้ว โอเคนี่อุ้ยมาเรียนแต่งตัวอะไรแบบนี้เนี่ยคอสเพลย์หรอ
ใช่คอสเพย์ทุย
เอ้ย คุณ ออกสู่ความเป็นจริง The Backroom Party Time
เอ๊ะ ตามตาม
เฮ้ยถ้ามีของ mark ก็ดีอะตีอย่างเงี้ยแปลว่าเราก็ mark ไว้ได้ใช่ไหมปั๊บ
มักอะไร
โอเคอ้าว
อ๋อ
ใช้ไปเลี้ยวหมดแล้วใช้ได้ทีเดียว
อ้าว
เฮ้ยมันตีคืนได้ปะ
จังงั้นน่ะ
ตีคืนได้ไหมลองนี้ เออรีมูฟโอ้ยได้อ้าวหาย เธอไม่มีบ้างเหรอ
มีแต่ไม่ใช้
โอเคเก็บไว้ก่อนไปเอาละครับ เริ่มกันเลยฮะท่านผู้ชมชมครับเฮ้ยพูดไปไปไปคำแล้วกลัวขึ้นชื่อว่า back backroom นะครับจะเป็นห้องที่ค่อนข้างมึนนะฮะแล้วก็จะมีทางออกเยอะแยะมากมายก่ายกองให้เราได้สำรวจถ้าเราเจอ
อุ๊ย
เฮ้ย
เสียงเสียงอะไร
อะไรอ่ะ เฮ้ย ขนลุกเมื่อกี้
เออ
ขนลุกเขาไล่ตั้งแต่ตัวไปไปที่ขาเลยเมื่อกี้แบบ ลงไปเลยเมื่อกี้
จริงดิ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เธอหลังเข้า
ว้า
อุ้ยอะไรอ่ะ
จริงเหรอเธอมันความใหญ่เลย
เฮ้ยไปเร็วเขาเจอก้อนเอ่อพูสโตนลองโยนไหม
โยน
ไม่โดนว้า
ว้า โอ้น่ากลัวมาก
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ
เธอวิ่งมา
อุ้ยตัวอะไรไม่รู้ครับ โอ้โหเสียงยังน่ากลัวเลยใช่ตามมาอยู่
เธอตามเธอเหรอ
เฮ้ยไปนี้เธอ
ฮะ หลงแล้วอะ
เอออุ้ย
เสียงมันน่ากลัวเธอ
ใช่อะดิ เมื่อกี้เขาปาก้อนดำๆไปแล้วแบบไม่ปาไม่โดนอ่ะมันหายเลยอ่ะเธอเขาเริ่มหิวแล้วอ่ะเราจะรอดหรอ
เขาก็หิวเฮ้ยเขาเจอแอลมอนด์
เมื่อกี้ ดีดีดีอาหาร เมื่อกี้มัวแต่วิ่งนะครับท่านผู้ชมฮะเลยไม่ได้มอง เลยไม่ได้มองว่า
อยู่คนเดียวโคตรหลอนเลย
ใช่ไหม เฮ้ยมันขำ ว้า โอ้ยมันตามเขาอะตกใจหมดเลยอะมันขำอะอุ้ยมันขำหลอนมากเธอ เธออยู่ไหน
เดี๋ยวเขาไปหาแล้วกัน
โอ้ยมันขำแบบยังหลอนคือกลัวตอนขำด้วยแหละดูดิตามปะ เฮ้ยเขารอดแล้วเขารอดแล้วเฮ้ยเจอแอลมอนด์ดีนะได้ได้แอลไอขวดแอลมอนด์มาเนี่ยเพิ่มอาหารให้ได้เยอะมากเลยไม่งั้นตายนะเนี่ย โอ้ เสียงขำเฮ้ยเขาเจอห้องอีกแล้วเป็นห้องเหมือนแบบที่พื้นเป็นแบบ ที่พื้นเป็นแบบเหมือนอะไรไม่รู้อ่ะมันเหมือนแบบซ่าๆเหมือนทีวีซ่าอะไรแบบนั้นนะครับ
อืม ลองเข้าไปไหม
ให้เขาเข้าเลยเหรอ
เออ
อยากได้ mark จังเลยอ่ะโอเคนะเขาเข้าเลยนะกดเลยนะ
ก็เลย
เฮ้ย
เราจะได้เจอกัน
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยที่ไหนเนี่ย โรงเรียนเหรอ
โรงเรียน นี่ไงหินดำ
เฮ้ยนี่มันโรงเรียนเรานี่ใช่ไหมเธอ
ใช่
แล้วเรามาอยู่ที่โรงเรียนได้อย่างไรอ่ะประตูอันนี้โอ้ยมันมีประตูที่แบบเข้าได้ด้วย งั้นแสดงว่าเราต้องสังเกตทุกทางเลยนะเนี่ยสังเกตดีๆเลยมีทางเธอ
เฮ้ย เอาไงอ่ะไว้ก่อนไหม
แป๊บนึง เอางี้เดี๋ยวนะอันดับแรกเนี่ยประตูนี้เปิดทิ้งไว้โอเค จะลองเข้าหรือว่าจะลองสำรวจก่อน
แล้วแต่
เอ๊ะ
เอา
อุ้ย
เออ
กลับมาที่เดิม ทางออกเหรอเขาเขียนไว้ว่าทางออกเหรอ อ้าว
โกหก
ไม่มีอะไรโอเคโอเคโอเค
นี่มีบันได ขึ้นมา follow the อะไรเนี่ย
follow the phone phone คืออะไรอะครับ โทรศัพท์ follow the phone โทรศัพท์อะไรอะเฮ้ยเจอห้อง เฮ้ย
จริงเหรอ เฮ้ย
ห้องอะไรอะ เฮ้ย เฮ้ยกุญแจกุญแจ เขาได้กุญแจ lobby key มาครับแล้วก็มีโน้ตเขียนเอาไว้ว่าฉันตื่นขึ้นมาบนโต๊ะในห้องแลบนะครับมีผู้ชายคนหนึ่งในห้องแลบนั้นอะไรอะ
จริงเหรอ มีโน้ต
stare at me แบบคือขู่ฉันอะไรประมาณนั้นน่ะน่าจะหมายถึง โต๊ะตัวนี้แน่เลยครับ เอาแล้วมีแปะเบาะแสแปลกๆอีกแล้วเธอกุญแจ lobby key ได้กุญแจมาหนึ่งอันน่ะหาประตูที่ถูกล็อกอยู่งั้นน่ะ
เสียงเป็นไก่เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเธอข้างหน้าลองปาได้ไหม ไม่โดนไปเร็ว
ว้า
ว้า
ปลาโดนเหรอ
ไม่รู้ ไม่โดนไม่โดนแต่เหมือนมันกรีดใส่มันแกล้งเรามันแกล้งเรา
ทำไมมันกรี๊ดอย่างนั้นอ่ะ
เฮ้ยอุ้ย
โอ้โห
หลอนน่ะเธอไปรีบไป
เธอไปไหน เธอใช้เวลาเก็บเหรอ
ว้า กินยาว้า
ตายคู่เลยอ่ะ เฮ้ย
ไม่ กุญแจเขาเอ้ยได้กุญแจอยู่
ได้อยู่
เขาไม่น่าไปนี่เลยอ่ะโลภเลยอ่ะ โอเค เหมือนเราจะกลับมาที่โรงเรียนนะครับตอนนี้ผมงงไปหมดแล้วฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างบีก็น่าจะงงเหมือนผมแหละ ทางเข้า
เฮ้ยเธอประตูมันก็ เปิดได้
บางบานบางบานบางบานมันถึงจะเปิดได้เฮ้ย
อ๋อ มันจะใสๆ อะไรอะไรอะไร อะไรอ่ะ
เมื่อกี้เหมือนมีเสียงคนอยู่ในท่อเลยอ่ะ exit ตามคำว่า exit ไปก่อนละกัน ทางนี้โอเคลองตามไปก่อน ตามซอกตามอะไรนี่มีแบบเฮ้ยมีบันได เฮ้ยมีกระดาษเธอกระดาษเขียนเอาไว้ว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยไอ้ผู้ชายคนที่สวมเสื้อโค้ทเนี่ยเขียนเกี่ยวกับ
เฮ้ย
ไอ้ตัวที่ชื่อว่าปาร์ตี้เนี่ยปาร์ตี้โกเนี่ยอืมเขมือบชั้นประมาณนั้นนะฮะมีอะไรเอ่ยตรงนี้ด้วยครับท่านผู้ชม
อะไรอ่ะ
ห้องขาวๆเฮ้ย
จริงเหรอครับท่านเออ
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย แว
เฮ้ย
แหวแหวเหมือนเป็นห้องน้ำ
โอ้โห อะไรก็ไม่รู้เนี่ย มีกุญแจด้วย เรามีกุญแจอันนึงนี่
เอาเหรอไหน โอเคเข้าไปดูซิ เรามีกุญแจสีนี้นะครับเป็นกุญแจล็อบบี้ไขได้ด้วย ปลดล็อกแล้วหนึ่งห้อง มีอีกประมาณโอ้โหมีอีกสามห้องเพื่อที่จะเข้าไปตรงนี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวนะนี่เป็นล็อบบี้เธอ
สามห้อง อืม
นี่เป็นล็อบบี้ซึ่งตอนนี้ล็อบบี้เนี่ยบอกเอาไว้ว่ามีโซนอะไรบ้างโซนที่เราได้กุญแจมาแล้วเนี่ยเป็นโซนเอ่อล็อบบี้ เป็นโซนล็อบบี้ซึ่งโซนหนึ่งเนี่ยเราไม่ต้องไปแล้วเรามีเหลือโซนสองเอ่อโรงเรียนโซนสาม
โอเค
อะไรไม่รู้แล้วก็โซนสี่ เป็นแบบ rainbow rainbow หน่อยอะแล้วเราก็ได้กระดาษโน้ตมาครับที่เขียนเอาไว้เนี่ยสามแผ่นแล้วนะครับอุ้มมีเก็บกระดาษโน้ตด้วยเหรอแสดงว่าเป็นเนื้อเรื่องแน่ๆเลยท่านผู้ชมฮะงั้น
แสดงว่าเราต้องหากุญแจแต่ละแต่ละด่านพอหาได้ก็ไปด่านอื่น
ใช่ ใช่
เป้าหมายคือหากุญแจหึ
แล้ว ใช่เราจะไปไหนก่อนดีงั้นเราลองไปนี่ก่อนไหมสองไปไปต่อสองกันเลยไป
ไปสองไหม ปะ
เฮ้ยมีเสียงเอ๊ะแอด <gasps> โอเค
โอ้
เออ มีลูกศรชี้มานะครับทางนี้ this way โอเคตามลูกศรไป ก่อนแล้วกัน
Why this way
this way เอ้ยเดี๋ยวเรา mark ไว้ดีไหม
ดี
mark ไว้ก่อน
เฮ้ยเธอนี่อะไรอ่ะกุญแจ
หืม เฮ้ยจริงเหรอ โอ้ my god เจอกุญแจห้องเรียนแล้วเจออย่างง่ายดายเลยเอาเดี๋ยว
เอ้ย ทำไมเขาโดนขัง
แล้ว เออ แล้ว เดี๋ยวแล้วแล้วทำไมเราโดนขังอ่ะเธอนี่ดิ
เมื่อกี้โดน
เมื่อกี้เขาเดินอย่างนี้ อย่างนี้เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ทุกคนนะฮะสังเกตนะ
เทปอ่ะ
ปึ๊บเข้ามาตรงนี้ปึ๊บ
จูกู
เปลี่ยนไปอีกที่หนึ่งเลยอ่ะ เนี่ย โอเค วิน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ย หลอนเด้อ
สิ่งที่เราเห็นนั้นคืออะไรกันสิ่งที่เห็นมันน่ากลัวจะตัวสั่นโอเคคือสรุปได้นิดนึงแล้วว่าที่เนี่ยมันจะมีเรื่องราวนะครับซ่อนเอาไว้อยู่เป็นกระดาษโน้ตให้เราได้ค้นหานะครับซึ่งเราต้องต้องหาตามห้องลับหรืออะไรก็ตามที่เราเจอนั่นแหละเราถึงจะรู้เรื่องราวที่มันถูกซ่อนไว้ว่าที่นี่มันคืออะไรกันแน่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราก็ต้องหาเวลาที่จะหนีออกไปจากที่นี่ให้ได้ด้วยโดยกุญแจเนี่ยจะถูกซ่อนไว้แต่ละสถานที่นะครับล็อบบี้เราเจอแล้วตอนนี้เราอยู่ที่ห้องเรียนที่โรงเรียนนะครับแล้วเราก็เจอแล้วเหมือนกัน อีกเหลืออีกสองที่เราต้องไปนะฮะแต่ว่า ก็น่าจะยังมีห้องลับที่ซ่อนเอาไว้อยู่แล้วเรายังไม่เจอนะครับเพราะมันมีกระดาษโน้ตอยู่ เราแปะโน้ตเราแปะไอ้นี่ไว้ทุกทางเลยไหม
เขาแปะไว้ตลอดเลย
โอเค
ไปซ้ายเหรอ
ตรงเขาตรงไปเลยไม่เอาตรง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 ตีออกตีออก
ตีไม่ได้
เฮ้ยมีทางเข้า
อะไร
มีขวดแอลมอนด์อยู่เธอเอานะทำไมมันมีอีกประตูนึงด้วยล่ะครับท่านผู้ชม เฮ้ย อีกประตูนึงมีทางลงเธอเอานะลงนะ นี่เขามาเป็นตัว
ลงเลย
X ด้วยโอเคไป ปุ๊บ ตอนนี้เราโผล่มาที่ไหนฮะ
โห
ห้องน้ำเหรอ
ห้องน้ำที่อันนั้นไงด่านสามไหมใช่ปะ
แล้วม้าเขาหายไปแล้วด้วยอ่ะ
เขาอยู่
ใช่ห้องน้ำด่านสามหรือสี่นั่นแหละ มีรูด้วยครับอะไรอุ้ยน่ากลัว
อย่าบอกนะมันมีแต่น้ำอ่ะ
ไม่รู้ดิ ใครพักใครผิวปากอ่ะ มันมีคนผิวปากด้วย
ขอเรือหน่อยได้ไหม เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
โอ้ยไม่นะ
อุ้ย ชิบแล้ว
สวยแล้วสวยแล้ว
เธอว่ามันว่ายน้ำได้ปะ
เพราะว่ามันว่ายได้ เฮ้ย
ตรงนู้นอะ
เฮ้ยทางลงมันลึกมีมีทางลงเธอ เฮ้ยโผล่มาอีกห้องนึง ไหนดูสิ โน้ตเขียวไว้แว่หน้าต่างสี่เหลี่ยมกำแพงสีขาวพลาสติกกลาสหญ้ากระหญ้าหญ้าพลาสติกหญ้าปลอมข้างในนั้นเหรอเหมือนจะไม่ใช่นะเหมือนเป็นคำใบ้อะไรสักอย่างหนึ่งอะฮะ ซึ่งผมก็ไม่มั่นใจนะกระจกสี่เหลี่ยมกำแพงสีขาว
นี่ไงเราต้องหา
ใช่
กำแพงสีขาวและที่มีกระจก
แล้วก็พลาสติกกลาสหญ้าเทียมข้างในนั้น เหมือนจะไม่ใช่ ตามพื้นตะ เฮ้ยใครเขียนอะไรอ่ะ <laughs> ความหลอนนี้ไม่เป็นรองใครเกมแบบนี้นี่แหละเสียงคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดนะครับไปเข้าเลยงั้นอะ ไป ฮึบโผล่ที่ไหน โรงเรียน มีเครื่องหมายอะไรเฮ้ย เฮ้ยตกใจเมื่อกี้คนปิดประตู
อะไร
เฮ้ยเธอตรงนี้มีห้องแปลกอุ้ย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 ทำสัญลักษณ์เลย
อ่ะ ทำให้แล้ว
เดี๋ยวไปเข้ามาข้างหน้าเออโอเคเข้าไปเลยเข้าไปเลย
เอาเริ่ม marker
มีกระดาษ กระดาษเขียนไว้ว่าดูเหมือนว่าที่นี่จะเป็นโรงเรียนนะ แล้วก็เสียงเหมือนอยู่โรงเรียนด้วยแต่ว่าที่นี่ไม่ใช่โรงเรียน แล้วถ้าที่นี่ไม่ใช่โรงเรียนแล้วมาที่ไหนอะครับ เฮ้ยเธอมีมีช่องมีช่อง
แต่ถ้าควรไป
เฮ้ยมีที่วาร์ปไปเลยไหม
ไปเลย
โอเค
รออะไร
โอ้
เออ
โผล่ไหนฮะโอเค
โอเค
แจ๋วกุญแจที่สองไขเลยครับ ก็แก๊กก็แก๊ก yes unlock ไปสองแล้วฮะเหลืออีกสองห้องเท่านั้นนะครับ
ไปห้องสามก่อนเลย
อ๋อนี่มันห้องน้ำนี่นาที่เราไปมาใช่ไหม
ใช่เรายังไม่เจอกุญแจห้องน้ำเลย
My God เฮ้ยตรงนี้มีช่องให้ลงด้วยแสดงว่าต้องมีทางขึ้นที่ไหนสักที่แน่เลยดูดิมาว่าไหนแล้วกัน
อืม
มาว่าไหนว่าไหนว่ามีของอยู่ข้างบนโอเค
อืม
ต่อไปต่อ เฮ้ยมีเขียนคอยว่า exit
อันนี้เรามาแล้วนี่
แล้วก็ y เฮ้ยมีทางมีทางมีทาง ทางนี้แหละเขาว่า
เรามุดไปแล้วเนี่ยเนี่ย
ยังยังอันนี้ทางนึงเฮ้ยมี
อ๋อเหรอ
เฮ้ยนี่มันช่องที่มาจุดเริ่มต้นอ่าโอเคอย่างนี้แจ่มเลยรู้ทางแล้วทำสัญลักษณ์ไว้ก็พอเฮ้ยมีอะไรเอ่ยอีกละ
ใช่
เฮ้ยมีทาง มี mark ก็เลยเดี๋ยวนะมาแป๊บ
ไหน
ทางนี้อันนี้มีทางลง
โหมักน้ำได้ด้วย
นี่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  หุย ทางอะไรไม่รู้ครับ แล้วก็มีกระดาษโน้ตกับกุญแจ
เป็นไง
เย้
จริงเหรอ เจอแล้ว
เก็บเลยครับ โอเคแล้วก็กระดาษโน้ตเขียนไว้ว่ามีชีสในสระว่ายน้ำเหรอน้ำชีสชีสเซต C H E E S E นี่ชีสใช่ไหมชีสที่ชีสหนูกินใช่ไหมเออเขาเขียนไว้แค่เนี้ยกระดาษใบเนี้ยน้ำชีส
ใช่ ใช่
ชีส water โอเคเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวนะ
mark กากบาทไว้ก่อน
โอ้โหเขาเริ่มหิวแล้วล่ะ
เก็บหินก่อน เออว้า
เฮ้ยเฮ้ย มันมาเหรอ
โอ้ยขนลุกน่าจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งของกำแพงอ่ะ
ตกใจอ่ะ
ขนลุกเหมือนกัน เนี่ย อุ้ยน่ากลัวเก
เก็บไม่ได้อ่ะ
ิน เก็บไม่ได้เขาปาไงเขาเผลอปาไปเถอะไปเร็วเขามีน้ำไอมอนขวดสุดท้ายแล้วว่าเขาก็หิวแล้วว่าเขาบอกแล้วอย่าวิ่งเยอะ
เธอเธอจะให้ตัวเองมากกว่าจะให้เขาเหรอ
เอออ่าอ่าไปไปไป
เอ้าเธอโยนด้วยนะ เธอโยนแล้วมันหายอ่ะ
ก็บอกแล้วมันโยนไม่ได้อ่ะก็เขาพูดอยู่อ่ะ
โอ้ ย
อุ้ยเจอกระดาษโน้ตครับหนึ่งแผ่นเขียนเอาไว้ว่านี่มันห้องสมุดที่ว่างเปล่าไม่มีหนังสือนี่มันจะเป็นจุดจบอย่างนั้นเหรอโอ้ my god ตอนนี้เนื้อเรื่องเริ่มเปิดมาทีละหน่อยแล้วนะครับบอกถึงเรื่องว่าที่ทำไมเขาถึงเขียนว่าที่นี่ไม่ใช่ห้องเรียนน่ะเรากลับไปห้องนี้ก่อนไหมเอากุญแจไปไขก่อนไหม
อืม ไป
เพราะว่าเราได้กุญแจมาแล้วแล้วเราก็รู้ทางกลับแล้วด้วย
อ้าว
โอเคเอากุญแจไปไขกันครับทุกคนฮะไขเลย
ขาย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 
ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก เหลือดอกสุดท้ายแล้วครับผมห้องที่สี่ไปอันนี้มีตัวนี้ด้วยอ่ะเหมือนหมากับชีสอ่ะเนี่ย โอเค โอ้
โอ้โห
มีหลอนแน่เลยงานนี้ Happy Birthday to you กินได้ไหมหิวด้วย โอเค
โอ้โห
ถ้าเราเราเราไปทางนี้ โอเค อุ้ยดูพื้นดีเป็นแผนที่ด้วยอ่ะ อุ้ยไอเดียดีแฮะ ไปไหนก่อนดีอะไปนี่ไหม อาหงอาหารก็มาไม่ให้เก่ง กากบาททิ้งไปซะ ลูกศรเลย เอ๊ะ
ยังยัง
เหมือนเล่นในเขาวงกตเลยอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ
เฮ้ยกุญแจ
ไหน
เจอแล้ว
เย
เฮ้
้
มีโน้ตมีโน้ตมีโน้ต
โอเค มีโน้ตเหรอไม่สามารถหนีได้อีกแล้วหิวมากๆเลยตอนเนี้ยน้ำแอลมอนด์ก็หมดแล้วด้วยเอ้ยเหมือนเราเลยอ่ะอย่าบอกนะว่าตอนจบเราจะต้องโดนไล่แน่ๆ เราต้องโดนไล่แน่ๆเลยอ่ะ เพราะว่าแบบเราไม่มีน้ำแอลมอนด์แล้วอ่ะเหมือนผู้ชายคนนั้นเลยอ่ะ เฮ้ยมีทาง
ไหน
วาร์ปเดี๋ยวทำสัญลักษณ์ก่อน
มาเลยเข้าเลย
โอเคเข้าเลยนะไป
โอ้ยสั่นสั่น
โอ้ยห้องอะไร ปึ๊บ
ล็อบบี้
โอเค
เออ
yes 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 ไปครับ เราขายอันนี้เราก็จะออกไปจากที่ได้แล้ว
จบ เขาว่าห้องเนี้ย
ขายเลย
น่ากลัว
ก๊อกแก๊ก
มาแล้ว
เรียบร้อย ไป
เอาละ
โอ้ เราหนีออกแล้วใช่ไหม
มั้ง
เฮ้ย
เตรียม
แค่ภาพมันอะไร
เฮ้ย อะไรอะอะไรเธอดูข้างหน้าดิ
วิ่ง วิ่ง ขอให้วิ่ง
ต้องวิ่งเหรอ
เขาบอกว่ารันวายเหมาะทำไมอะแม่
แต่ข้างหลังมีมีตัวอะไรตามมาปะ
อะไรอะ เฮ้ย ไม่รู้ไม่รู้
เธอเรากินยาสีฟ้าไหมเฮ้ยแอลมอน
เขากินแล้วเขากินแล้วกินแล้วเขาวิ่งแล้ว เฮ้ย
โอ้
อะไรอะขนลุก
เร็ว เร็ว
ขอขอขวดนึง เขาไม่เห็นมีอะไรวิ่งตามเลยอะ
วิ่งก่อนวิ่งก่อน
เออ ขอขวดนึงช่วยแล้วช่วยแล้วเขาไม่มีน้ำยาวิ่งไวช่วยแล้ว
เธอตามเขาเหรอ
ใช่เขาวิ่งตามเธอเอาน้ำยาขวดไปหมดแล้วอะ
ขอโทษ
ไม่นะ ฮะ
เธอเห็นทางซ้ายไหมมีขวดนึง
ฮะ กำลังอยู่กำลังวิ่งอยู่ เขาไม่เห็นอะไรเลยข้างหลังอะไม่เห็นอะไรแม้แต่อย่างเดียวเลยไปเร็วไปเร็วเฮ้ยทางออกทางออกเร็วเร็วเร็วทางออก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เธอเร็ว
เธอไปไวจัง
หุ้ย เธอเร็ว
เธอมีอะไรตามมาไหม
เขาไม่รู้ เฮ้ยมีกุญแจอีกห้องนึงเราไม่มี ฮะ
กุญแจห้อง ห้องชีต
เมื่อกี้มีกุญแจห้องชีต ไม่นะ ได้เวลาเรียนแล้ว แล้วก็ได้เวลาที่จะเข้าคลาสเรียน โอเคจบแล้วเหรอ จบแล้วเหรอ
ฮะ
เอ่อเดี๋ยวนะ เราได้โน้ตสิบใบนะครับแล้วก็ใช้เวลาหนีมาห้าสิบสามนาทียี่สิบเจ็ดวินาทีเขาบอกว่าคุณหนีออกมาจาก backroom มีคนไม่มากนักที่จะหนีออกมาได้แบบเรานะครับถ้าเกิดว่ามีเพื่อนที่กำลังหนีอยู่หรือว่ายังหากระดาษโน้ตของเราไม่ครบนั้นนี่คุณคิดว่านี่จบแล้วหรือยัง <laughs> อ๋อ เฮ้ยสนุกไหมคิดว่าไง
สนุก
เฮ้ยสนุกดีนะทุกคนเหมือนกับว่าที่แบบนี้ยังมีปริศนาเยอะแยะมากมายเลยนะครับให้เราค้นหานะครับกระดาษโน้ตอีกตั้งสิบสี่แผ่นแล้วก็เมื่อกี้ทางขวามือเราตอนที่เราวิ่งออกมาจากห้องแดงอะมีไอ้ห้องชีตด้วยอะเป็นเหมือนชีตอะ
อื
นั่นแปลว่าเราอาจจะต้องไปหาชีตนั้นด้วยนะน่ะ
ม เฮ้ยมีแมปบิ๊กฟุตด้วย
ใช่ใช่เป็น map ของผู้สร้างอันนี้มั้งครับผม map Escape Party ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมชอบและอยากให้พวกเรามาค้นหาในเรื่องต่อหรือว่าเปิดห้องทุกอย่างให้ครบนะครับก็คอมเมนต์กันที่ใต้คลิปเยอะๆนะครับแล้วพวกเราก็จะแบบกลับมาเล่นกันอีกดูว่ายังไงทุกคนชอบไหมหรือว่าใครที่ไม่เล่นแบบนี้แล้วทำเวลาได้ดีกว่าเรามากน้อยแค่ไหนก็ลองคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนะฝากกดไลค์
ครับ
subscribe แชร์กระดิ่งด้วยเจอกันใหม่เกมหน้าครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย